ครับวันนี้นะครับก็มาหาอาจารย์ฉัตรชัยนะครับแผ่นผาครับศิลปินนะแต่ก่อนเป็นช่างสักเดี๋ยวนี้ปั้นรูปอะไรแล้วเรียบร้อยวันนี้มาดูครับ
อืม ผันตัวลาออกจากวงการ
สุดยอดเลย
ก็เริ่มจะออกแบบเหมือนกันเพราะงานสักเนี่ยผมก็ออกแบบเองแล้วก็คือขยับมาเป็นทำงานพุทธศิลป์แล้วก็คือออกแบบและออกแบบคนอื่นมาตลอด
ครับ
แล้วทีนี้มันก็คืออยากได้งานเองขึ้นมาก็เลยผันตัวมาทำเป็นของตัวเองขึ้นมาจนถึงได้ขยับต่อเนื่องมา
คือน่าจะแบบทำดูคนอื่นมาแล้วแบบอาจจะไม่ค่อยถูกใจแล้วอยากจะเป็นดีไซน์ของเราเอง
ปกติก็พอเห็นงานของคนอื่นก็จะคิดในใจแล้วว่าเอ้ยถ้าทำบ้างแล้วถ้าเราทำเราทำเป็นแบบไหนมันก็คือเป็นลักษณะส่วนตัวของเราที่ไม่อยากให้เหมือนคนอื่นหรือพอเห็นคนอื่นเสร็จแล้วถ้าเป็นของเราล่ะ
อืม ครับ
เราจะคิดอะไรที่แตกต่างมาได้ไหม
เดี๋ยวให้พี่พาชมหน่อยแล้วกันนี่ดูชมได้เลยเนาะ
ได้ครับได้
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่อันนี้จะมีอยู่2ขนาด
ครับนี่พระนารายณ์ทรงครุฑอันนี้
มูลค่า
องค์นี้อยู่ที่250,000
โห
อืม
250,000
ครับ
เผื่อใครอยากตามแก
เพราะว่ามันจะมีราคาตอนที่เปิดจองอ่ะก็คืออยู่ที่220,000
เนาะ ครับ
อืม
ปกติก็คือราคามันจะ
อ๋อ ราคาขึ้น
ขึ้นอยู่แล้ว
ครับแล้วอย่างองค์นี้ครุฑใช่ไหม
ครุฑใช่ฮะ
องค์นี้ราคาอะไรครับองค์นี้
เท่ากันฮะเท่ากัน
อ๋อ
250,000
โอเค
250,000
อันนี้ผมสงสัยไอ้รูปหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
อันเนี้ยเป็นหลวงปู่อินที่คนชาวบ้านทางนี้ศรัทธากันก็คือสังขารท่านไม่เน่าเปื่อยท่านอยู่มานานแล้วทีเนี้ยทางวัดเขาอยากปิดทองทั้งองค์
อืม ครับ
อันนี้คือปิดทองทั้งองค์นะ
อืม
ก็เลยให้ผมทำหน้าที่นี้
อืมเชิญเราไปติดทองทั้งองค์ให้
ใช่ฮะก็ยังจำได้ไม่ลืมเพราะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสได้ทำกันเรื่อยๆหรือใครมีโอกาสได้ทำมันน้อยมากฮะ
อืม ครับใช่
แต่อันนี้นี่
ถ้าไฮไลท์ก็คือองค์นี้
พาอะไรองค์นี้อ่ะให้พี่ present หน่อยเชิญพี่ตรงข้างพระเลย
อืม
องค์นี้คือองค์ล่าสุดที่เพิ่งเสร็จมันเป็นของสภากาชาดร่วมกับของพี่วินิต
ครับ
Fresh Air Festival ที่จัดเป็น organize งานใหญ่ๆก็คือมันเป็นงานร่วมวัฒนธรรมระหว่างภูฏานกับไทยอันนี้ก็คืองานดีไซน์ที่เป็นแนวร่วมศิลปะของภูฏานกับศิลปะของไทยมารวมกันเป็นงานนี้โดยมูลเหตุเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นควีนมัมท่านฝันถึงว่ามีมังกรเนี่ยออกมา9ตัวจากพื้นที่ดินแดนแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ท่านอยู่ทีนี้ท่านก็เลยสร้างโบสถ์ขึ้นมาแล้วก็สร้างองค์คุรินโปเชซึ่งท่านเป็นที่ศรัทธาของชาวภูฏานอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ในโบสถ์แล้วทีนี้ก็คือในโครงการที่ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็เลยสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับทางภูฏานเพื่อสร้างโบสถ์ให้เสร็จ
แล้วองค์นี้นี่ได้ข่าวว่ามูลค่าสูงมาก องค์นี้เท่าไหร่ครับองค์นี้
สูงมาก 200,000 เหรียญสหรัฐ
ก็ประมาณ7 ล้าน
7 ล้าน 7 ล้าน 2ครับ
7 ล้าน 2 โดยประมาณ นะแล้วองค์นี้ก็พระเทพท่านเสด็จไปด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะท่านเป็นประธานในส่วนของฆราวาส
ฆราวาส
เพราะว่าผมเห็นในคลิปก็โอ้โหไม่ธรรมดาองค์นี้คือแบบน่าจะเป็นเกียรติยศสูงสุด
ใช่ ใช่ฮะ ใช่มากมากเลยเพราะว่าสังฆราชท่านก็เป็นประธานจุดเทียนชัย แล้วก็ พิธีทำที่โบสถ์ของวัดโพ
ก็ไม่ธรรมดาจะเข้าวัดโพได้ไม่ง่าย
ใช่
อันนี้องค์นี้
องค์นี้เป็นพระปรางเปิดโลก
ครับ
งานชุดนี้จะเป็นงานชุดจะมี ปางอื่นออกมาอีกโดยที่รูปลักษณ์ก็คือจะเป็นองค์นี้แหละแต่ว่าอยู่ในอิริยาบถที่แตกต่างกันไป
อืม มูลค่าเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้เท่าไหร่นะ
130,000
100,000
ประมาณ
150,000
อืม
150,000
อันนี้ก็เป็นองค์พระพิฆเนศ
ใช่อันนี้คืองานชิ้นแรก
นะ
ชิ้นแรกตั้งแต่ที่ออกแบบมาแล้วคิดอยู่ว่าอยากทำงานตัวเองแล้วพอวาดออกมาแล้ว รู้สึกเลยว่าเฮ้ยต้องทำออกมาเป็นปั้นให้ได้ทั้งที่จริงแล้วยังไม่มีความรู้เลยนะแค่ออกแบบให้คนอื่นทั่วไปมาตลอดแต่ว่าพอออกแบบชิ้นขึ้นมาแล้ว
เป็นแบบนี้
อยากได้
อืม
อยากได้ ก็เลยเกิดชิ้นนี้ขึ้นมาใช่ฮะ
ก็เลยทำเองเลย
ก็คืองานทั้งหมดเท่าที่เห็นตอนนี้ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นศูนย์ที่เอาไว้ขายหรือจำหน่ายแต่งานชิ้นนี้ต่างๆชิ้นต่างๆพวกนี้ก็คือหนึ่งในจำนวนที่เราเปิดจองแล้ว เราเก็บเอาไว้เองซึ่งมันหมดแล้วก็คือไม่มีแล้ว
ก็คือหมดแล้ว
ปกติใช่ก็คือจะจองเป็นเจ้าของก็ได้ตอนที่เปิดจองเท่านั้น
อืม อืม
เดี๋ยวไหนโอ้ยากเดี๋ยวผมมาค่อยมาขอตื้อพี่เขา
อืม
ตอนนี้มาครั้งแรก
องค์นี้ครับ
วันนี้พระตรีมูรติ
ปฏิมูลติ
เดี๋ยวน้ำหยดหินทุกวันเดี๋ยวหินก็ก่อนนะครับ
<laughs> ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
นี่ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวนะอันนี้จะเป็นสองปาง
ครับ โอ้มีข้างหลังด้วย
ข้างหลังอันนี้ก็คือปางหน้ายักษ์อันนี้เป็นปางหน้าเทพอยู่ด้านหลัง
อื ม
โอ้โหสุดยอด
ไม่เห็นนะตอนที่แรก
ก็คืออันนี้ที่วางแท่นบุญเพื่อให้หมุนออกมาดูได้
แล้วอย่างองค์นี้ตอนนี้มูลค่าอะไรครับ
ไม่ได้
ไว้ที่250,000
250,000
250,000
ด้วยขนาดด้วยราคาด้วยทุนด้วยอะไรก็คือว่าเกณฑ์จะอยู่ในราคาประมาณนี้เพราะเราคำนวณจากหลายๆอย่าง
ยอด
อืม
ครับ
จนสร้างขึ้นมาเป็นแต่ละชิ้นงาน
ไปดู
โอ้มีดวงตาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวใครที่
ใช่ใช่ฮะ
ติดตามอาจารย์ยดานะนี่อันนี้เป็นงานของอาจารย์ยดานี่ที่พี่เขาเป็นคนออกแบบให้
ครับ
อันนี้
อืม
เป็นปางองค์เดียวถอดแบบมาจากตรงรัชดาที่คนไปกราบไหว้
ครับ
ใช้ลักษณะท่าทาง
ใช่ใช่ลักษณะท่าทางใช่คือเป็น
แล้วก็มาดีไซน์ออกมาใหม่โดย
reference
ใช่ใช่
นะแล้วพี่ชัดชัยเป็นคนทำให้
ทำให้
ครับ
วาดให้ นะนี่ได้มาใครอยากได้บูชาเอาไปสมทบทุนสร้างโบสถ์อะไรที่วัดมณีวงศ์นี่ก็มาเช่ากับพี่ยดาได้
อืม ครับผม อ่าใครอยากร่วมสมทบ
นะ
ทำบุญนะครับ
ส่วนอันนี้เป็นองค์เล็กที่เห็นเมื่อกี้ที่แรกบอกพระนายทรงกุลอันนี้คือไซส์เล็ก
อืม อันนี้เข้าใจ
เทียบกับมือจะเห็น
จะมีหลายไซส์
ไซส์เล็กนี่มูลค่าประมาณเท่าไหร่นะครับ
เท่าไหร่อะนุกตอนนี้น่าอยู่80,000
องค์ไหนอะ
80,000
80,000
แต่ว่าไม่มีจัดจำหน่ายแล้ว
ก็อาจจะมีในกลุ่มแล้วต้องไปหาเองอ่ะต้อง
ใช่ อ่า
อืม
ไปค้นหาเองอะว่าเขาตอนนี้เขาแบ่งบูชาเท่าไหร่แต่ส่วนมากราคาขึ้นอยู่แล้ว
อืมอันนี้ปางประธานพร
ใช่ประธานพรก็คืออันนี้มันเป็นพิมพ์เล็กขององค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ฮะ
อืม อันนี้คือพระนอน
อันนี้เราส่งลูกค้าเราทำสีเก็บ
อืม
อืม โอเคงั้นก็
ให้ลูกค้าต่างประเทศ
นะใครสนใจงานของพี่ชัดชัยนะครับก็ติดตามพระนอนพระนอนพระนอน
เหลือพระนอนยังไม่เห็นพระนอน
อ๋อเออมาดูพระนอนก่อน
ขนาดใหญ่อยู่
พระนอนพระนอน
เทียบกับมือคือขนาดใหญ่อยู่
ใหญ่มาก
พวกนี้ก็คือผมทำสีเองหมด
อืม คือเนี่ยงานที่ฝาผนังเนี่ยพี่เขาออกแบบเองทั้งหมด
วาดมือ
วาดเอง วาดด้วย iPad ด้วยวาดมือด้วย นะ อันนี้ก็เป็นผลงานล่าสุดโชว์ได้ไหมนี้
ได้ฮะอันนี้ก็คือจะเป็นผิวจริง
นี่
เป็นวัสดุเป็นบรอนซ์ก็คือสำริดเนี่ยก่อนที่จะมาทำสี
อืม เดี๋ยวก็จะมีออกมาให้บูชา ใช่ไหม
ตอนนี้กำลังเปิดจองอยู่
กำลังเปิดจองอยู่
ตอนนี้กำลังเปิดจอง
โอเค งั้นก็เดี๋ยวเชิญพี่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ ใครสนใจงานที่ชัดชัยติดต่อได้ทางไหนครับพี่
Facebook ถ้าปกติก็จะเป็น
อืม
Facebook ชัดชัยแผ่นผา
โอเค
สะกดตรงตัวเลยฮะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปทำภาพใต้โพสให้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวให้ฝากไว้แล้วก็
ครับผม
อืม
เดี๋ยวให้ใครอยากติดตามงานผลงาน
ติดตามงาน
ศิลปินเท่ๆมีสไตล์ของตัวเองก็ตามนี้เลยนะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชัดชัยมาก
ขอบคุณมาก
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ